เมื่อสองปีก่อนช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีพระธุดงค์เข้ามาปักกลดใกล้กับหมู่บ้านได้มีเสือโคร่งที่ออกมาจากป่าลึกฆ่าชาวบ้านตายไปสองคนช่วงเวลานั้นไม่มีพรานคนไหนที่จะสามารถตามล่าเสือโคร่งได้เพราะแต่ละคนไม่มีประสบการณ์ในการล่าสัตว์ใหญ่เลยแม้แต่น้อยเพราะหมู่บ้านที่อยู่นอกจากจะอยู่ห่างไกลจากผืนป่าใหญ่แล้วยังเป็นชายป่าที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่เพราะมักจะถูกชาวบ้านตัดถางเอาไปสร้างบ้านแปลงเมืองตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าก็เลยไม่มีสัตว์ใหญ่หากินอยู่ในผืนป่าบริเวณนั้นซึ่งแต่ไหนแต่ไรสัตว์ป่าขนาดใหญ่ก็ไม่เคยออกมาเพ่นพ่านหากินอยู่ในผืนป่าแถบนั้นด้วยเช่นกันพรานส่วนใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านก็จะหาล่าเอาแต่สัตว์เล็กๆเช่นกระต่ายหมูป่ากระรอกกระแตหรือว่าพังพรที่มีอยู่อย่างดาดดื่นชุกชุมเมื่อมีเสือโคร่งออกมาฆ่าคนตายชาวบ้านก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อพระธุดงค์ซึ่งต่างก็คิดกันว่าท่านน่าจะมีดีที่จะปราบเสือได้บ้างเพราะไม่เช่นนั้นท่านก็คงไม่สามารถที่จะดันด้นธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรรอดชีวิตมาได้จนบัดนี้ เมื่อชาวบ้านต่างก็มาขอความช่วยเหลือหลวงพ่อพระธุดงค์ท่านก็รับปากหลังจากที่ชาวบ้านกลับไปแล้วท่านก็ได้ทำพิธีด้วยอาคมเรียกสัตว์ป่าด้วยจิตอธิษฐานอันแรงกล้าเรียกเอาไอ้ลายพาดกรเสือโคร่งนั่นมาหาถึงกลดเมื่อไอ้ลายพาดกรนั่นมาถึงกลดของหลวงพ่อแม้จะไม่รู้ตัวว่ามีอะไรดลใจให้เข้ามาถึงที่นี่แต่ก็ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ร้ายมันก็พุ่งกระโจนเข้าไปหาหลวงพ่อที่นั่งนิ่งอยู่ในกลดหมายจะฉีกกระชากกินเป็นเหยื่อขณะที่จู่ๆร่างของหลวงพ่อพระธุดงค์ท่านก็เปลี่ยนร่างเป็นพญาหมีดำตัวใหญ่มหึมาด้วยแรงอาคมที่แข็งกล้าจับกระชากลำคอของไอ้ลายเสือโคร่งล็อกเอาไว้ด้วยพละกำลังและร่างที่ใหญ่โตกว่าไอ้ลายเสือโคร่งนั่นถึงสองเท่าหากจะฆ่าด้วยการหักคอมันก็จะตายง่ายไปแต่หลวงพ่อท่านไม่ได้มีจิตใจที่จะโหดร้ายเช่นนั้นก็เลยจับมันอ้าปากแล้วก็หักเขี้ยวอันแหลมคมขาววับของมันจนหักสะบั้นไปข้างหนึ่งแล้วก็จับกระชากหางเสือโคร่งจนขาดสะบั้นกลายเป็นเสือหางกุดเขี้ยวหักไปในทันทีไอ้ลายเสือโคร่งนั่นถึงกับแหกปากร้องคำรามลั่นโดยความเจ็บปวด และคงจะอับอายเมื่อสะบัดตัวหลุดหนีจากกรงเล็บของพญาหมีดำมาได้มันก็กระโจนวิ่งหนีเข้าป่าลึกไปในทันที และก็ไม่เห็นมันโผล่ออกมาจากป่าลึกอีกเลยนับตั้งแต่บัดนั้นจนเมื่อหลวงพ่อท่านก็ธุดงค์จากไปจนเมื่อเวลาผ่านไปร่วมสองปีเหตุการณ์ที่เคยเงียบสงบมานาน จู่ๆก็มีชาวบ้านถูกเสือฆ่าตายขึ้นมาอีกและครั้งนี้ชาวบ้านก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นฝีมือของเสือตัวไหนเพราะตั้งแต่ผ่านมามีเสือเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เข้ามาใกล้หมู่บ้านได้ นั่นก็คือไอ้ด้วนเขี้ยวหักที่เคยถูกหลวงพ่อท่านกระชากหางจนขาดแล้วก็หักเขี้ยวของมันทิ้งไปข้างหนึ่งคิดว่ามันคงเข็ดขยาดไม่กล้าออกมาจากป่าอีกแต่คงจะเป็นด้วยสันดานที่มันชอบกินเนื้อหนังของคนจึงไม่สามารถที่จะทำให้มันอดใจได้สุดท้ายก็ต้องออกมาตามล่าและฉีกกินเนื้อคนอีกครั้ง และก็ยังไม่รู้ว่าจะมีใครสามารถที่จะฆ่าไอ้ลายนี่ได้ แถมว่าไอ้ด้วนเขี้ยวหักที่ย้อนกลับมาครั้งนี้มันคงจะกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเพราะว่าชาวบ้านที่ตกเป็นเหยื่อ กับพรานที่วิ่งหนีรอดตายกลับมาได้ล้วนแต่เจอเข้ากับคนแปลกหน้าก่อนที่จะกลายร่างเป็นเสือโคร่งในภายหลังซึ่งมันก็น่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะไอ้ลายเสือโคร่งตัวนี้ถือว่าได้กินคนไปหลายคนรวมทั้งเมื่อสองปีก่อนนั่นด้วยจนเมื่อแน่ใจว่ามันเป็นเสือสมิงจริงๆก็ตอนที่ผู้ใหญ่เจือกับพรานใบต่างก็พากันออกตามล่าอยู่ถึงสามวันทั้งสองก็ไปเจอเข้ากับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้ว่าเป็นคนหมู่บ้านไหนตามลักษณะท่าทางเดียวกันกับพรานที่รอดตายบอกเอาไว้ผู้ใหญ่เจือกับพรานใบเข้าใจว่าแม้จะเป็นคนแปลกหน้าแต่ก็คงจะไม่ใช่คนแน่เพราะทั้งสองรู้สึกและสัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบสางที่ถูกสายลมพัดโชยออกมาจากร่างของชายแปลกหน้านั่นขณะที่กำลังจะเดินเข้าไปใกล้กันแม้ว่าชายวัยกลางคนแปลกหน้านั่นจะมีท่าทางเป็นมิตรเดินสยะยิ้มเข้ามาหา แต่ผู้ใหญ่เจือก็ตัดสินใจที่จะยกปืนของตนเองยิงสวนเข้าไป ทันทีที่เหมือนว่าชายแปลกหน้านั่นก็จะรู้ตัวเตรียมพุ่งกระโจนเข้าใส่ผู้ใหญ่เจือกับพรานใบแต่ปืนในมือของผู้ใหญ่เจือก็ระเบิดตูมออกไปเสียก่อนกระสุนพุ่งเข้าที่ร่างของชายวัยกลางคนแปลกหน้านั่นจนล้มหงายท้องลงไปที่พื้นก่อนที่มันจะพลิกร่างลุกพรวดพลาดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทำเอาพรานใบกับผู้ใหญ่เจือตกใจเพราะว่าร่างของมันที่พลิกขึ้นมานั่นได้กลายร่างเป็นเสือโคร่งลายพาดกรไปแล้วแม้ว่าทั้งสองจะเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วว่าจะต้องมาพบเจอกับอะไรแต่ก็อดที่จะตกใจไม่ได้ไอ้ลายเสือสมิงร่างใหญ่กำยำมันคงจะอิ่มหนำสำราญกับการกินเนื้อคนและล่าสัตว์จนสมบูรณ์พูนสุขเต็มที่กระสุนปืนของผู้ใหญ่เจือที่ยิงมันออกไปจนกระเด็นกลับไม่ได้ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยก็ถึงคราวของพรานใบที่ยกปืนสับไกยิงเช่นกันสิ้นเสียงปืนที่ระเบิดตูม กระสุนปืนของพรานใบก็พุ่งเข้าไปที่สะโพกด้านขวาของไอ้ลายเสือสมิงหางด้วนเขี้ยวหักจนเลือดสดๆพุ่งกระฉูดมันส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดเพราะคงไม่คิดว่ากระสุนปืนนั่นจะสามารถทำอะไรมันได้แต่ด้วยสัญชาตญาณดิบของสัตว์ร้ายไม่มีทางที่มันจะสิ้นฤทธิ์ได้ง่ายๆมันพุ่งกระโจนเข้าใส่พรานใบอย่างรวดเร็วจนร่างของพรานใบหงายหลังพึงถูกกรงเล็บของมันตะปบเข้าที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง ก่อนที่มันจะฝังคมเขี้ยวเข้าไปปืนในมือของผู้ใหญ่เจือก็ระเบิดตูมขึ้นมาอีกนัดและครั้งนี้กระสุนปืนไม่ใช่กระสุนธรรมดาอย่างที่ยิงออกไปนัดแรกแต่กลับเป็นกระสุนอาคมเช่นเดียวกันกับกระสุนของพรานใบมันพุ่งแหวกอากาศเข้าไปที่กกหูของไอ้ลายเสือสมิงนั่นจนกระเด็นออกจากร่างของพรานใบไปที่แกรอดตายจากการถูกคมเขี้ยวของมันที่จ้องจะกระชากลำคอของแกออกไปอย่างหวุดหวิดร่างไอ้ลายเสือสมิงดิ้นพล่านร้องโอกอากโหกหากด้วยความเจ็บปวดทุรนทุรายก่อนจะลุกพรวดพราดพุ่งกระโจนเข้าใส่ผู้ใหญ่เจือที่แกกำลังบรรจุกระสุนอาคมเพื่อจะยิงซ้ำเข้าไปใหม่ แต่ก็ยังช้ากว่ากรงเล็บของไอ้ลายเสือสมิงที่มันพุ่งเข้ามาใช้กรงเล็บตบเอาปืนกระเด็นออกไปจากมือก่อนจะถูกร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นยืนค่อมเอาไว้แม้ว่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นจะบาดเจ็บหนักแต่ด้วยพละกำลังของมันก็ยังเหนือกว่ามนุษย์มันใช้คมเขี้ยวฝังเข้าไปที่ลำคอของผู้ใหญ่เจือทันทีสะบัดกระชากหมายจะฉีกเอาเนื้อหนังของแกออกไปให้ได้ส่วนพรานใบก็ไม่รอช้ารีบลุกพรวดไปคว้าเอาปืนของตนเองบรรจุกระสุนอาคมเข้าไปใหม่แล้วก็สับไกยิงซ้ำไอ้ลายเสือสมิงนั่นทันทีกระสุนอาคมก็พุ่งเข้าไปที่กกหูของไอ้ลายเสือสมิงนั่นอีกครั้งคนละฝั่งกับกระสุนของผู้ใหญ่เจือแต่มันทะลุออกไปอีกฝั่งจนเลือดกระฉูดไอ้ลายเสือสมิงถึงกับฟุบหน้าคว่ำลงไปกับร่างของผู้ใหญ่เจือพรานใบต้องรีบวิ่งไปกระชากเอาร่างของผู้ใหญ่เจือออกมาจากคมเขี้ยวของไอ้ลายเสือสมิงที่นอนชักกระตุกหายใจอย่างรวยรินมีเสียงคำรามเบาๆออกมาจากลำคอเมื่อเห็นว่ามันยังไม่ตายสนิทแกจึงยัดกระสุนอาคมใส่ลำกล้องแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปที่หัวของมันอีกนัดจนมันแน่นิ่งและขาดใจตายคาที่ผู้ใหญ่เจือสำรวจดูตัวเองก็พบว่าตัวเองมีแผลลึกระหว่างลำคอกับหัวไหล่จากคมเขี้ยวของมันโชคดีที่ยังไม่ทันถูกมันฉีกกระชากไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่รอดเช่นกันพรานใบรีบหาเอาใบไม้ที่เป็นสมุนไพรใกล้ตัวเอามาขยำขยี้แล้วก็โปะเอาไว้ที่บาดแผลของผู้ใหญ่เจือเพื่อเป็นการคัดเลือดและแก้อักเสบไปด้วยกระสุนอาคมที่ใช้ยิงไอ้ลายเสือสมิงจนตายได้ได้รับการปลุกเสกด้วยอาคมขลังจากหลวงพ่อพระธุดงค์เมื่อครั้งก่อน ที่ท่านบอกให้ผู้ใหญ่เจือซึ่งเป็นผู้นำชุมชนนำกระสุนปืนไปให้จำนวนหนึ่งท่านจะทำการปลุกเสกให้เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาในภายหลังหลวงพ่อพระธุดงค์ท่านคงจะคาดการเอาไว้แล้วว่าไอ้ลายหางด้วนเขี้ยวหักที่ท่านจัดการจนเข็ดหลาบไปในครั้งนั้นมันคงจะย้อนกลับมาฆ่าชาวบ้านเพื่อกินเนื้อหนังอีกในภายภาคหน้าซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแม้ว่าครั้งแรกท่านจะให้โอกาสให้มันได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติสุขในป่าแต่คงจะด้วยสัญชาตญาณและสันดานของมันเองที่คงจะกลายเป็นเสือสมิงไปตั้งแต่บัดนั้นหลังจากที่กินเนื้อหนังของคนเข้าไป จนสุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาและถูกกระสุนปืนอาคมที่หลวงพ่อพระธุดงค์ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ให้ยิงจนตายในที่สุดผู้ใหญ่เจือกับพรานใบช่วยกันใช้มีดกรีดถลกเอาหนังของไอ้ลายเสือสมิงหางด้วนเขี้ยวหักนั่นกลับไปตากแห้งแปะติดเอาไว้ที่แผ่นข้างฝาที่ศาลากลางบ้านเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับลูกหลานและชาวบ้านในรุ่นหลังๆต่อๆไปว่าครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเคยเกิดเรื่องราวหลายๆเช่นไอ้ลายเสือสมิงตัวนี้ที่มาฆ่าชาวบ้านตายไปหลายคนและเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาถึงสองครั้งสองหนจนสุดท้ายมันก็ถูกฆ่าตายและถลกเอาหนังมาติดเอาไว้ให้ดู